ย่านว่าเป็นลูกครึ่งไทยลาว
บ่ได้แม่นลูกครึ่งบ่แม่
อยู่ก็ลูกว่าสิว่าลูกครึ่งก็บ่แม่นดอกลูกครึ่งก็ได้
เอ้า
อ้าว
เป็นอะไรวะนี่
เป็นอะไรบาดนี้
ครึ่งก็บ่แม่นดอกครึ่งก็ได้
ครึ่งหน่อยหนึงบ่
เออ
เรื่องในนึงอ่ะมี
ครึ่งหน่อยนึงอีสานเฮานี่นะ
โอ้พ่อเพิ่นพ่อเป็นคนอีสาน
ทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องยามถึงเที่ยงเด้อเนาะผู้ทางสร้างเพิ่นก็พักผ่อนกินข้าวเลย แล้วไม่สร้างเพิ่นก็สิกินข้าวคือกันพี่น้องเอ้ย ข้าวไปดิดน้ำ เพิ่นก่อนเนาะสาวแก้วสาวหมกสาวลาย อ้าวคำพูให้อีกเลย ว้ายคำพูนี่ สบายดีเด้อทุกคน
เอาสบายดีเด้อ อย่าขี่รถ นอนแน่เบิกตานี่ตาแดงๆ
อยากนอนแน่เที่ยงเลย
ไปนอนลูกหล่ะ ตาแดงๆอะไรไปเยอะกับเขา
นะสเตลเอาลูกไปนอนนะพี่น้องเนาะ เพราะว่างอแงแล้ว มันเป็นฮอดเวลาเพิ่นนอนน่ะเนาะ ยังเดือแต่สีขาวเสียมาทาขอบ แต่ทางในก็ได้รอทางใน
ข้างในเรือห้องนึงก็ห้องน้ำสี่บ่พอ
ไปเลาะเบิ่งก่อนเราจะคุยทางกับทางสาวอุตายเพิ่น
โอ้ได้อย่างน้อมื้อนี้
พาแตงโมกินเล่นแล้วก็
ลาบก้อยซอยเซ
จักจักจักลาบอีหยังนี่เนาะ
ก้อยหนัง
อันหลับนางบ่หลับนะ
สาวแต๋วเฮ็ดเองบ่นี่แม่หรือว่ามี
ยายเอามาให้เพิ่นว่าไม่เท่ามาให้
ไม่เท่าสาวเตียว
โดย
อืม
ไม่เท่าบ่ว่า ขอเอาไว้ก่อน
โดยแมงวันตึกแม่นและแมงวันแห่งหลายเนาะ
แม่ได้แมงวัน เจ้าของเพิ่นมาก่อน
ไปตลาดนัดได้สงสัยว่า ไปตลาดนัดเจ้า
โอ
มีตลาด้นัดบ่แก้ว
แดงคักซ้ำเนาะหมกโมนะกินแล้วบัดนี้หั่น
ซื้อที่บ้านนี่บ่แม่
อากาศ
ผักเนาะห่านแม่นแม่นเฮือนที่แม่ชายกินมื้อนั้นบ่
ป้ามื้อนั้น
อ๋อเหือนป่า อันนี้ไผน้อซื้อมาให้สาวจอยว่า
โอ้บ่าวคำ
บ่าวคำ
ซื้อใส่เนาะ
มื้อนั้น
คำผู้สุนทร
แกะครับ
กินแซ่บจนเจอเฮือนแม่สร้างเมื่อบัดไปเสียมากุ้งไก่แล้วป้ามันเอาเข้ากันโลด
เนื้อมันแน่นๆเนาะเนื้อ
มันเป็นอะไร
บัดนี้
ใส่
คอข่อยจนแห้ง
อ
กินบักืโมเมื่อเสีย
ม
แปลว่าอาสาเหตุที่ข้อแหกอาจจะจะเชียร์เด้อบ่เป็นมักโมเด้อ
มากุ้งไก่เนาะ อ้าวเฮา
เจ้า
เจ้า
กินหวาน
ห้อง
ห้องเด้อเจ้าห้องลาย
แน่เนาะแม่น
หวานก็สิว่าหั่นน่ะ
เออเฮาเฮากินหวานแล้วเฮาบัดเมื่อห้องเด้บัดนี้
ซ้ำกินน้ำตาล
อ่า
มันโดด เออ
สมควรอยู่ดอกเลย กินในบัดเมื่อห้อง
เออ เอาเสียเนาะพี่น้องก้องไก่ไก่ว่ะ
อ่าซีมึงเด้อฉันเด้อสวายแฮง
อยากอยากกระทามันคือสีนว่าสุนะเนาะสมกเนาะมันสีสุได้มัน
ตอนนี้พอกินเยอะกินรวด
แน่น่ะคนทดลอง
แดงแห้งคน
เป็นยังไง
แต่ส่วนนั้นหัน
ว่า
แซ่บกว่านี้ได้เนื้อมันแน่น
คือสิหวานแห้งซ้ำกว่าเบิ่ง
อืมอันนี้มันแบบอยาก
ที่เรากินหัน
ขอบมาถึง
คล้ายๆสิ
ของอันนั้น
สีอยาก
ของสวน
อีหล่าคือ
เน่าเลย
อ้อยเด้
บ่มานั่งนำแม่พี่ลงมาพี่ว่าดิ
แล้วนางไอ้ได้กินนี่เนาะแล้วก็อยากไปยืนยืดเส้นยืดสายแล้ว
ลูกสาวเดียวว่า
บ่เขาว่าสิถามแม่หน่อยนึงหั้นนะ
เออ
อืมมานั่งที่จะนั่งทางเอื้อยเพิ่นอยากถามนี่
<laughs> เป็นลูกสาวแม่สร้างพี่น้องเนาะ สาวสาวผู้เดียว ได้ลูกผู้เดียว
กินข้าวยาแล้วก็สิไปเริ่มงานหรือบ่ บ่พักผ่อนไหนบ่จักเล็กจักหน่อย
บอกเพิ่นพักแล้วเนาะนั่งรถเลยเนาะ
เอ อ
เพิ่นเตรียมถุงมือไว้ท่า
เดือนน้อยหนึ่งก็สิทาให้มันหมดตั้งแต่เดือนน้อยหนึ่งเดือนมาครบแล้วยังไว้
เอ อ
เคยก็
เออ มื้อนี้ทางอีหลาก็มาซอยแม่มื้อนี้เนาะ
เอาถามเจ้าสิถามนะ
ถามแม่ชู
คือว่าว่าเรามาแล้วสิถามเนาะถามในก็ถามเด้อ
อยู่จี้เอามัน
เออถามแต่ก็ถามมันถามโลดว่าติ
ในสร้างเพิ่นก็จุดเอาแพออกจากหัวแล้ว
เอาเสียเวลาแล้วไปเฮ็ดเวียกแล้วหันบ่
ตั้งใจเลยว่า
เอาตั้งใจ
ทันเทื่อ
ถามก็ถามว่าผิดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเนาะแบบเห็นน้องเพิ่นเว้าจ้าจ้าหยังแบบน้อง
เอา
โอ
ลูกเพิ่นนี่แบบลูกครึ่งหยังบ่แม่นหรือแบบว่าหรือว่าลาวเราเองบ่หรือจั่งใดหรือว่าแบบเป็นลักษณะที่เพิ่นเคยเว้าบ่คำ
้
ใหญ่ใหญ่อยู่ไทยด้วยจังใดเนาะ
ว่าจ้า อืม
ป้า อันนี้แหละเดือนสามเลยเนาะ
เดือนสามหัวลมต้องแล้วแหละ
เดือนสามเลยเด้นี่ลม
อื ม คือเพิ่นเว้าจ้าจ้าจะได้เป็น
เคยเว้าอยู่นำหมู่กะเคยเว้าเคยเล่น
เอาแบบเคยเว้าเนาะ อืม ที่ว่าลูกครึ่งไทยบ่หรือว่าเพิ่นแบบว่าอ่าเกิดอยู่ฝั่งไทยแล้วใหญ่อยู่พุ่นแล้วเคยเว้าแบบไทยความไทยหยังซี้เนาะ แบบเพิ่นเกิดอยู่พุ่นบ่ซั้นแหละ อันน้องเพิ่นได้อยู่พุ่นบ่ เออ
โอ้คุณยายอยู่พุ่น แต่ว่ามันมันเกิดคุณยายอยู่พุ่นเลยที่ต่างมาเลยสิเนาะ
อืมแม่นๆก็เลยชินเนาะ
คิดว่าสิเอาแบบโดยอยู่แต่เป็นจ้าไปซะแล้วเนาะ
อืม
ว่าเชื่อสิ้นไปสินะแล้วเราก็บ่ได้พัดเบิ่งโทรศัพท์มันมีแต่เบิ่งไทยบัดนี้
แม่เนาะ
เว้า
แต่
เขาเล่น
นำ
เฮาพิมพ์ภาษาก็ยังภาษาไทยเนาะ
โทรศัพท์อิหยังกะ
แม่น
แม่ขนาดใส่แบตพิมพ์ยังใส่เป็นไทย
เด็กน้อยแต่อยู่บ้านนี่เขาก็เว้าเด้เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งนั่นนี่เบิ่งหยังนี่ก็
อืม
เว้าได้เห็นเขาเล่นเฮ็ดเล่นเฮ็ดหยัง
อ๋อ
เว้าอ้าวเด็กน้อยซุมนี้เพิ่นว่าเออเว้าไทย เด็กน้อยนี่ก็
แม่นแล้วแต่ร้านขอยยังว่าไทยเป็นคนมีแต่ขับขับขับ
ดีแหละบัดเวลาไปบ้านเพิ่นมันจังอัน
บ่แบบว่ามีคอมเมนต์ของเพิ่นถามมาสามมุกอ่าถามน้องเขาได้ไหมว่าซั่นแบบ
ฮู้ อืม
อ่าน้องพูดจ้าบ่อยๆอิหยังประมาณนี้นะน้องเพิ่นแบบลูกครึ่งบ่หรือว่าแบบว่า อ่าลาวเนาะแบบเพิ่น เพิ่นข้องใจซื่อๆเนาะ
โอ้เพิ่นย้านว่าอันน้องเพิ่นนี่พ่อไทยแม่ลาวสินะเนาะ
อ่าแม่นย้านว่าเป็นลูกเออย้านว่า
ลูกเครื่องไทยลาวติ
บ่ได้แม่นลูกครึ่งบ่แม่
เป็นลูกครึ่งไทยลาว
อยู่ก็ลูกว่าสิว่าลูกครึ่งก็บ่แม่นดอกลูกครึ่งก็ได้
อ้าว
ว่านะบัดนี้
เป็นอะไรวะนี่
เป็นอะไรบัดนี้
ครึ่งก็บ่แม่นดอกครึ่งก็ได้
เครื่องในหนึ่งบ่
ลาว
เออ
เรื่องในนึงเอาอีก
ครึ่งหน่อยหนึงอีสานเฮานี่นะ
โอ
โอ้พ่อเพิ่น้พ่อเป็นคนอีสาน
ว่าสิเป็นไทยก็บ่แม่นเป็นอันนั้นก็บ่แม่นหั้นนะ
คนอีสานเนาะพ่อว่า
โดยคนอีสานเฮานี่คนลาวคนอีสาน
แต่ว่าถึงจะเป็นคนอีสานก็มันอยู่คนละฝั่งภาคน้ำได้ก็ถือว่าเป็นคนไทยเนาะ
อืม ไทยคือเก่าเนาะ
เพิ่นก็สัญชาติไทยคือเก่าเนาะ
สัญชาติไทยคือเก่า
แบบอยู่แถวมุกแถวหยังนี่เนาะเพิ่นก็เอิ้นอีสานแต่บ่แม่น
อืม
โอ้ยข้ามฝั่งนั้นได้เพิ่นเอิ้นว่าไทยได้ไหมเอ้ย
อืม
เพราะว่ามีสัญชาติไทยเนาะบัตรประชาชนประชาชน
อืม อืม
อืม ไทยอ่าไทยน้อยหนึงจ้ะ
ไทยนี่
ตามนี้เนาะ
มันบ่แม่นหั้นนะบ่แม่นแท้
บ่แม่นแท้
บ่แม่นแท้ว่ะน้อยหนึง
แบบว่า เอ้าลาวก็บ่แม่นไทยก็บ่แม่น
อีสานเนาะ
อีสาน
เออ
กลาง
เออเออ
กลาง
ไทยกลางบ่หรือหรือลาวกลาง
ลาวก็กลางไทยก็กลาง
บ่เอาแนวนั้นบ่เอาน้อยหนึงซะเนาะ
อันนั้นเนาะ
เออ
สำหรับข่อยนี่ข่อยสิว่าลูกครึ่งไทยไทยลาวแล้วข่อยนี่
สงสัยบ่ฮอดแต่ ระหว่างอันสะพานนั่น ครัวกลางอะไทยลาวนี่ฮอดแต่กลางนะ
อืมโอ้สาวเมาแล้วสาวแก้วค่ะ
<laughs> คนระหว่างกลางบ่
เอ้าระหว่างกลางเนาะ
แม่นเนาะ
บัดถ้าถามว่าไทยบ่ก็บ่ลาวบ่ก็ บ่ปานใดไทยบ่ก็บ่ปานใด
ไทยบ่ไทยบ่ก็น้อยหนึงลาวบ่ก็น้อยหนึง
กลางบ่
กลางกลางว่ะ
ก็แม่นคือแม่เพิ่นว่าแหละเนาะมันบ่แม่นแบบว่าไทยไทยในกรุงเทพเด้ไทยอีสานเนาะมันเลยเอิ้นเว้ายาก
อืม เอาอย่างน้อยก็คือว่ามีมีไทยอยู่เนาะน้อยหนึง <laughs> เอาน้อยหนึงพอ
เพิ่นก็
บ่บ่เข้มข้นปานใดเนาะคำว่าเลือดกันเนาะ
สัมพ่อเพิ่นจังว่าว่าจ้าเนาะ
บ่ได้พอเพิ่นนะขออนุญาตถามเนาะพอเพิ่นนะ
เพิ่น
ปะห่างกับเจ้านะไปอยู่ไทยได้เลย
ประมาณนั้นแหละ
เพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นไปแล้วนะแม่เนาะ
โดย
คือว่าแล้วแต่ว่าเอากันก็บ่ค่อยมาบ้านปานใดเด้อเนาะคนไทยเนาะ บ่ค่อยมาอยู่บ้านแล้วเนาะ
ทางแม่เราก็หากันมาอยู่บ้านสามสี่ปีแล้วอะ
แต่ก่อนแม่ไปเฮ็ดเวียกอ่าก่อสร้างอยู่ไทยเนาะ
โดย
หากลับมาอยู่บ้าน
ไปนำหมู่หั้นแหละก็ไปนำหมู่จากกันแหละก็ไปอยู่นำหมู่หยังหั้นแหละ
คือว่าใจเรามาคือว่าสิเก่งเพิ่นเนาะ
แม่น
คือได้
ถ้าว่าบางคนไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นถ้าว่าใจบ่มักนี่
คือบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้เด้อเข้าไปคราวเดียวโอ้ยงานหนักว่ะ
หลาย โดยนั่นแหละหลายคนอยู่ว่าเฮ็ดงานก่อสร้างแต่ก่อนแม่ก็โอ้บ่มักดอกกับตากแดดว่าเฮ็ดงานหยังเนาะไปใหม่ๆเด้
แต่ว่าอยู่ไปเรื่อยๆบ่
อืม
เฮ็ดงานก่อสร้างว่าโอ้ยเบาดอกงานแดด
เออ
ว่า ไปอยู่นำหมู่ก็หมู่ว่าไป
ได้วันเท่าใดแม่น่ะวันก่อสร้าง
ไป ฮะ
วันเท่าใด
สบายดีบ่าว่ขา
แต มันแต่เป็นกรรมกรก็ สี่ร้อยกว่าบาทนะมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตาก ตากแดดเบิดมื้อเวียนบ่มักซะเนาะตอนเข้าใหม่โอ้ยวันละสี่ร้อยก็ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ
เฮ็ดใหม่ๆแล้วก็ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดร้อยแปดอะไรขึ้นไปเรื่อยๆเด้
แม่ ตอนนั้นแม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับงานก่อสร้างมาได้จักปี
เข้าใหม่ได้บ่แม่
เจ็ดแปดปีพุ่นเด้เฮ็ดงานก่อสร้างก็ได้
โอ้คือเริ่มเข้าใหม่ได้เนาะ
ห้าหกเจ็ดปีแล้วโดย ไปใหม่ๆก็ค่าแรง ร้อยแปดสิบบาท
ตั้งแต่ร้อยแปดสิบ จนตอน ขึ้นฮอดเท่าไหร่แม่จึงได้ออกมาลาว
ห้าร้อย
ป้าตั้งแต่ร้อยแปดสิบจนฮอด
เออพันหนึ่งนั่นแหละนั่นแหละ
ห้าร้อย
คือเป็นสร้างกะระดับสี่ร้อยห้าสิบก็สั่นกะพันหนึ่งก็สั่นกะ ห้าร้อยนั่นแหละอาจอยู่เลาะๆนั่นแหละ
โดย
แต่แบบเราไปเมาไปยังนำหมู่กะหมู่ให้มื้อละพัน อ่าแต่เป็นสร้างแท้กะมื้อละห้าร้อยนั่นแหละก็ถือว่าได้หลายแล้ว
โดย
นี่เฉพาะสร้าง
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มหาแล้วเนาะมื้อละห้าร้อย
อ่าเฉพาะสร้างนี่คือห้าร้อยสี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแต่ของแม่นี่ได้ห้าร้อย
แต่ก็มีมื้อพักมื้อหยุดคือกันได้เนาะแม่เนาะหรือว่ามีแต่เมาตลอดเลยบ่
พักนี่วีคหนึ่งเอาวันที่หนึ่งฮอดสิบห้าก็ตัดวีคเด้
โอ
สิบ้หกก็เงินออกก็เงินออกก็จึงได้หยุดมือหนึ่ง หยุดให้มือหนึ่งก็เริ่มอีกบัดนี้ฮอดสิ้นเดือน
โดย
ประมาณเดือนหนึ่งสองเทื่อนั่น
โดยเอาเป็นวีค
เราเฮ็ดไปเฮ็ดไปเริ่มดื้อเนี่ยก็พออยู่แล้วบัดนี้เนาะมันก็มันก็บ่มักแต่อดไปซื่อๆเนาะแต่เขาบ่มีการมีงานแน่บ่แม่
โดย โดย
เฮาเริ่มดื้อแล้วบัดนี้มันแบบว่าว่าว่างานหนักแต่มันแบบสบายใจแล้วบัดนี้เนาะโอ้โหลูกงานเรียน
โดยนั่นแหละเฮ็ดไปนำหมู่ไปนำหลายคนหลายคนก็รู้จักแนวเฮ็ดรู้จักแนวนั้นก็สบายหั้นนะ
ส่วนหลายก็
แบบนั่งอยู่แท้ๆสบายฮอดเวลาเฮ็ดก็เฮ็ดฮอดเวลาพักก็พัก สิบเอ็ดโมงครึ่งก็คือพัก
หาโมง
หาข้าวหาหยังโดยนั่นแหละสี่โมงครึ่งก็ต้องเก็บเก็บกระบะเก็บหยังเครื่องมือสร้างนั่นแหละ
โดย
สี่โมงครึ่งนี่คือต้องเก็บ
แบบเฮ็ดเวียกเป็นเวลานะ
โดยเฮ็ดเวียกเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งก็หากินข้าวหาหยังหาเฮ็ดกินเฮ็ดหยัง
กินอยู่นำเพิ่นบ่เลยบ่
กินของแบบกับข้าวเราเองเราก็มีหมู่ไปหลายคนเด้ห่อกับข้าวไปแน่ห่อหยังห่อนี่ไปแน่
อยู่นำตัวเอง
ส่วนมากก็เฮ็ดแต่โรงเรียนอยู่แม่ครัวโรงเรียนเขาจะเฮ็ดเป็นแม่ครัวเด้แต่ละหลังแต่ละห้องก็จะเป็นแม่ครัวให้เด็กน้อยกินหั้นแน่ก็ไปซื้อเอานำหั้น
โอ้
ไปซื้อเอานำโรงเรียน นั่นแหละของกินนี่สะดวกอยู่
โดย
ถูกก็ถูกอยู่นำโรงเรียนเด้
อืมเฮ็ดให้นักเรียนเนี่ยเนาะ
ถูก เฮ็ดให้นักเรียนนั่นแหละแม่เนี่ยกินเฟอนี่เบิดมื้อจนโรงเรียนแล้ว
โอ้ อ่าตอนนั้นถ้วยจักบาทแม่
สามบาท คือข้างนอกนี่คือสามห้าสามสิบ
อยู่โรงเรียนละซาวเนาะ
สามสิบห้า เออนั่นโรงเรียนคือสามบาท สบายนี่ของมักเนาะ <laughs> จนแม่ครัวนี่โรงเรียนได้นี่มาแล้วเด้อจ้า
จะเติมให้บ่ได้เนาะเป็นลูกค้าประจำ
โดยนั่นแหละเพิ่ม เป็นน้ำเป็นหยังกะจอกละสิบบาท แก้วหนึ่งสิบบาทของกินนี่คือสะดวกแล้วก็ถือ หลักๆกะเฮ็ดแต่โรงเรียน และเฮ็ดแต่โรงเรียน
อืมมันได้เฮ็ดให้อาหารการกินถูกเนาะ ก็มาละคิดฮอดเนาะแม่เนาะบ้านเพิ่นเจริญ
โดยนั่นแหละ
การกินการ
ไปกับพวกกับหมู่กับมวนเทื่อหนึ่งกะมื้อหนึ่งก็ไปเป็นคันสองคันหั้นนะตอนแลงมาก็พากันเมื่อ
นะคะ
โดย
มาเนาะ เพื่อเป็นฮอดน้ำเมา
คนก็นอนอยู่ในแคมป์เฮ็ดแคมป์เฮ็ดหยังนอน
ลาวเฮาบ่ค่อยปานใด
อืม
แม่เพิ่นเนาะเพราะว่า พอได้ฝีมือมาก็นี่แหละอยู่บ้านอยู่เมืองเราก็พอได้
พอมีอาชีพ
พอมีอาชีพติดตัวมาเนาะแม่เนาะ
โตงานแก้
ซ้ำซ้ำไปเฮียนเฮ็ดนะ
เพิ่นไปเรียน
ซ้ำไปเฮียนเฮ็ด
เดี๋ยวมาบ้านเฮาเนาะมันมีเรื่องมีงาน
ก็ คือว่าแม่สร้างเพิ่นนี่ บางทีเนาะแล้วก็ อ่าได้ฝีมือมาพร้อมเนาะ
คือแบบว่าถ้าสมมุติว่าแม่เพิ่นมีอาชีพติดตัวมาแต่ว่าโดนๆบ่ได้ใช้งานก็ลืมเด้อเนาะแม่เนาะ
บ่บ่ลืมเลย บ่ลืม
เฮาย้านว่าของกินบ่กินมันก็เน่าเรียกเขาบ่ว่าบ่ลืม
บ่ บ่อันนั้นหันเว้าซื่อๆดอก
เออ
อันนี้บ่ลืม
อืม
แบบเดี๋ยวเขาแบบเดี๋ยวเขาเรียนหนังสือมา
บ่ลืมนอกจากว่าเฮาสิอายุหลายแล้วเนาะเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็เศร้า
โดยแม่นแม่น
เออนั่นแหละ
แต่ว่าอัน
ว่าลืมหันบ่ลืมดอก
เฮาบัดแก้ตัวลงไปแล้วเฮาบัด
แม่
ย่อนักก็บ่ได้อีกเนาะ
โดยนั่นแหละไปนำอายุเด้อายุหลายแล้วก็เฮ็ดบ่ได้นั่นแหละก็คือ
อืม มีแต่ทั้งแม่นี่สืบทอดให้น้องเด้อบัด
แต่ว่า
อยากมักอยู่บ่
น้องออมสินมักอยู่บ่บัดนี้อาชีพนี้นี่
ยอมเลย
ต้องแบบว่า
ย่อ
บอกบ่ได้แน่เนาะ
เปิดร้านเสริมสวยเนาะล่ะเนาะแบบงามคือน้องเพิ่นนี่ขายของออนไลน์เนาะ
ตอนนี้เพิ่นยังเป็นวัยรุ่นอยู่เด้บัดอายุเพิ่นหลายเพิ่นอาจสิมักก็มี
น้อยคนได้ที่ว่าที่ได้ไปไทยแล้วมาแล้วแบบได้ฝีมือมาแบบเออเนาะ
นั่น คุณแม่ฝึกให้เรา
มาอยู่บ้านเรา
แม่
คือเอาลูกเอาผัวเนาะ
ก็ได้
ไปเฮ็ดเกี่ยวกับก่อสร้างของคนของแยกบ่
ตอนนี้เพิ่นยังบ่คิดอยากได้ดอกเนี่ยยังยังบ่คิดอยากหาเงินเนาะแม่เนาะพุ่นแหละบัดนี้ครอบครัวพุ่นละจังสิจะมีอาชีพอีหยังเฮ็ดต่างๆ
อืม
แต่ว่าไปนำแม่เรื่อยๆสิก็มันอาจสิฮู้เด้
ถูกแล้วก็ใจมักก็มีเนาะ
รู้จักแนวเฮ็ดหั้นน่ะรู้จักแนวเฮ็ดแนว
แม่น
มักมักตรงที่ว่าเวลาเพิ่น
นี้
ก็ฮู้พอคร่าวๆอยู่เนาะเฮาไปเพราะว่าเฮาไปเรื่อยๆเด้
ออกเด้
ถ้าเราเฮ็ดเจ้านายตัวเองนี่ก็มันก็สิได้มือเนาะถ้าเราเฮ็ดแล้วไวเราก็เออได้เอง มันทุกคนก็สิเฮ็ดเป็นรายวัน
ถ้าถ้าสมมุติว่าไปเฮ็ด
ของเราเราเอง
ไปเฮ็ดแต่ละเรือนนี่ก็รับลูกน้องอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ของแม่แม่บ่ค่อยเอาลูกน้องเด้ บ่ค่อยเอาคือจะไปผู้เดียวหั้นแหละคันโบกกะคันว่าโบกกะเฮือนส่ำนี้ก็ คือแล้วหั้นน่ะ
คือแบบแม่บ่มีทีมไปคนเดียวเมาสิได้หลาย
ก็ปลูกไปเรื่อย
<laughs> โดยนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
บัดก้อยปูนได้ซะ
ก้อยปูนก็มีกระบะเรียบร้อยแล้วก็ก้อยขึ้นไปเทื่อละกระบะเทื่อละซอบครึ่ง
อืม
ว่าคันสูงแบบนี้ก็เอาลูกไปนำ
บ่ซอยเนาะ
ขึ้นให้พอลงตารางแล้วก็เอาเองยังเอง
พอได้ยืนนะเนาะ
โดยแล้วฝาหนึ่งล็อกหนึ่งสองล็อกขนาดแล้วแต่มันน้ำบาง
เป็นเพิ่นฝากก็ฝากให้น้องไว้อยู่เด้คันแม่สร้างเพิ่นฝากก็งานก็ละเอียดอยู่เด้
คือปีนี้นี่แม่รับงานมานี่จักงานแล้วแม่ตั้งแต่แล้วเขาแล้วน้ำ
อันนี้ของร้านลังหนึ่งเป็นร้านค้าเด้ของร้านอยู่สุดเป็นของร้านเป็นร้านค้า แล้วก็ ของไอ้ผู้ดึงเป็นโบ หนึ่งสองได้สองได้สามลังนี่แหละ
ตามหลังเพื่อนสแตล
โอ้ย
เมื่อฮอดยามหน้าก็สิฮอดอยู่ประมาณสิบเนาะไปเรื่อยๆเอ้าแบบแม่บอกว่ามียกงานเพื่อนสแตลแล้วก็สิไปบ้านนะกวนโคก
อ๋อบานในเดือนเมื่อวานหันโทรบอกเพิ่นแล้วว่ามันของแม่เนี่ยมันบ่สะดวกขนาดบ่สะดวกที่ตอนแรกไปหับไว้แล้วว่าร้านสิหับไปส่งไปหับหันน่ะ
อืม
บัดนี้ร้านสาวผัดลงเทพ
อยากเที่ยวเนาะ
โดย บ่มีผู้ไปหับไปส่งแล้วก็การเดินทางก็ยากจักหน้อยหั่นน่ะ
คือแม่นี่ก็บ่ได้มีรถจักรบ่
โดยบ่มีบ่มีหยังบ่มีรถจักรบ่มีหยัง
ตอนนี้เราจ้าง
มีก็ขี่บ่เป็นขับบ่เป็น
แต่ว่าถ้ามันมีนี่มันเป็นอีกวันเนาะ
คันบ้านนครโคกแบบนี้ก็สิย่างเอาหั่นนะ
ย่าง
อ่า
โอ้
นี่บ้านนครโคก
โอ้ลัดไปบ่
ไปเฮ็ดเวียกก็เมื่อยพอแห้งแล้วกลับ
โดย
โอ้บนโคกที่ลัดไปพี่เนาะ
ย่างกลับไปกลับมาเนาะ
แม่นี่ได้มีมีทางลัดอยู่ตรงหน้านี่ก็มีทางลัด
โอ้
มันมีห้วยน้อยห้วยหนึงก็ฮอดบ้านนครโคกนั่นแหละอันนี้ก็ สิย่างไปหั่นนะแบบเลาะๆนี่ก็สิไป นี่บ้านนาเดือก็โทรบอกเพิ่นแล้วว่าเมื่อวานหั่น
เพิ่นไปทางลัด
มันยากนำการเดินทางว่าก็หยุดไปก่อนหั่นนะคันเพิ่นให้โบกแบบหลังใหญ่นั่นก็สิขอไปนอนบ้านเพิ่นหั่นนะ
จังไวแล้วก็เฮ็ดเวียกจนค่ำตอนเช้ามาก็ลงมือแต่เช้าเลยเนาะ
โอ้ย
ดีค่ะเดี๋ยวให้ทางแม่สร้างเพิ่นลมกันไปเด้อบัดนี้ทางลูกก็สิได้กลับบ้านเด้อแม่เด้อ
โอ้ย
เออสบายดีเด้อ
สบายดี
มีลูกทุกคนนะ
มีผู้เดียวนี่นะ
จังซั่นเนาะสาวเที่ยวเพิ่นยังบ่ฮู้ที่มาที่ไปของแม่ช้างพี่น้องเลยเนาะ
ลูกสาวเดียว ว่ามีลูกชาย
เพิ่นก็สิ ถามเรื่องราวของแม่ช้างแม่เนาะ
สาวเดียวแบบว่าบ่อยากสืบมัน แนวเมซ้ำบัดนี้ แต่ว่าแต่ถึงจะบ่อยากสืบแนวแม่แต่ว่าเฮาได้มาเรื่อยๆซื่อเนาะ
โอเคค่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสู่คนเนาะ พบพ้อกันในคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี